สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ ผมหนุ่มคงชัดครับ
ผมตู่ภูมิรพี พบกับเราสองคนอีกครั้งในรายการ ภูมิชัด
ภูมิชัด เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในรายการหลังจากที่ชกเสร็จมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะ
เออใช่ไหม
ตบตบปิ้
ตุบตุบ
วอะไรบ้างนะ
แบบมีเสียงหน้ามานิดนึง <laughs> นะ
<laughs> ครั้งที่แล้วเราได้คุยกัน เรื่องของการลงทุน
ครับ
นะในตอนที่แล้วก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบัน
เทคโนโลยี
แล้วเราก็ตบท้ายด้วยเรื่องของ
ครับ น้อง
เพจสำเร็จความสุข
เทคสำเร็จความสุขสำเร็จความสุขครับ
สำเร็จความสุขนะฮะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่
ฮะ
ค่อนข้างที่จะควบคุม
ครอบคลุมครับ
ครอบคลุมไม่ใช่ควบคุมไม่ได้ไปควบนะ
ครอบคลุม ควบคุมนี่คือภรรยาควบคุมคุณ
โอเคคราวนี้ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยครั้งที่แล้วที่เราได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นการลงทุนด้วยเวลาด้วยแรงแล้วก็ด้วยเงินแล้วก็ความเสี่ยงในการลงทุนในที่นี้เหมือนเล่นหุ้นอะไรต่างๆนะ
<laughs> ครับ อืม ครับ ครับ
คือ ในช่วง EP ที่แล้วตอนที่แล้วเนี่ย
อืม
มันมาติดอยู่ตรงที่ว่า เกิด แบบที่เขามีการลงทุนกันไปเยอะๆแล้วมันมีการเหมือนลุ้นหรือมีการคาดหวังที่บอกเนี่ยอะไรนะภาษาอังกฤษอะไรนะอะไร
อืม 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 ครับ Expected return
expected return
ครับ
ก็คือการคาดหวังในการลงทุน
ครับผม
มันก็จะส่งผลต่
เรื่องของ
อ สุขภาพจิต
ใช่สำคัญมากเลยครับ
เกิดความเครียด ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าที่เคยได้ยินข่าวอะนักธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่ ผิดหวังจากการลงทุนหรือธุรกิจ
อืม
ไม่ได้จะเรียกว่าล้มละลายก็ได้นะบางคน
ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
แบบว่า ฆ่าตัวตายอ่ะ
ครับ อันนี้ล้วนๆแล้วครับเกิดจาก ในเรื่องของสุขภาพใจ ซึ่งนะครับ
เหมือนกันไหมอะสุขภาพจิตสุขภาพใจ
ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้ครับในทัศนะของผมเนี่ยในเรื่องของสุขภาพกาย
ครับ ครับ อืม
และสุขภาพใจ
ครับ
เกี่ยวข้องกันครับ
อืม
ถามว่าเป็นเรื่องเดียวกันไหม
อ่ะครับ
เป็นเรื่องเดียวกันได้ครับเพราะส่งผลกระทบ
ครับ
ซึ่งกันและกัน
ครับ
อย่างในเรื่องของสุขภาพกายนะครับ
ครับ
ถ้าคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับ
นะครับไม่เป็นโรคร้าย
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่คุณมีจิตใจที่เศร้าหมอง มีจิตใจที่หดหู่
อ่า ครับ
มองโลกในแง่ลบ
ครับ
ประสิทธิภาพในการทำงานก็จะลดลง
ครับ
นะครับดังนั้นในคำว่าสุขภาพกายที่ผมอยากจะนิยามตามทัศนะของผมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สุขภาพกายคือความสามารถ หรือสมรรถนะ
ครับ
นะครับ ของร่างกายที่ส่งผลต่อการทำงาน
ครับ ครับ
ทำไมต้องใช้คำว่าการทำงานครับในชีวิตของคนเราทำงานโดยตลอดจริงไหมครับ
อืม
ตื่นเช้ามาคุณคงชัดก่อนที่จะเดินทางมาถึงที่ต้องทำอะไรก่อนครับ
กินข้าว
และ กินข้าวใช่ไหมฮะ แล้วเลยครับล้างจานให้ภรรยา
ครับ ไม่ใช่ละ
ถูบ้านหุงข้าว
<laughs> ไม่เหลือซักผ้าแล้วเนี่ย
ขาดซักผ้าอย่างเดียว
ขาดแล้วขาดซักผ้า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นคนเราบอกว่าถ้าเกิดคนเราจะบอกว่า คุณไม่มีงานทำในชีวิตไม่ใช่นะครับ
ครับ
งานบ้านเนี่ยเป็น
ครับ
งานที่ จุกจิก
อืม
ละเอียดต้องอาศัย
ครับ
ความเอาใจใส่
ครับ
นะครับแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียด
ครับ
เราถึงจะมีบ้านที่สวยงามดังมีคำกล่าวที่ว่า บ้านสวยได้เพราะเฟอร์นิเจอร์ในบ้านสะอาด
อื
ใช่ไหม
ม
ดังนั้นกลับไปบ้านนะครับถ้าเราพอจะช่วยเหลืออะไร
อืม
นะครับภรรยาที่บ้านได้ก็ควรทำนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเราข้ามเรื่องภรรยาไปก่อน
<laughs>
ไม่รู้นั่งฟังอยู่ว่าเนี่ย
คิดว่าไม่พลาด
เดี๋ยววน วน เดี๋ยวเอาไว้เป็นรายการชมรมแม่บ้านแล้วกันเราย้อนวนกลับมาเรื่องสุขภาพกายมีเกี่ยวข้องกับสุขภาพใจ
ครับผม ใช่ครับเกี่ยวข้องกันครับ
อ่า ครับ
ก็ในเรื่องนี้ครับทางภาครัฐก็ให้การสนับสนุน
ครับ
สังเกตไหมครับก่อนหน้านี้สักปี2ปีก่อนที่โควิด -19 จะมา
อ่าครับ
จะมีโครงการ ไว้นะ ขี่จักรยาน
อ่าครับ
ลุกกันขึ้นมา
ปั่น
ปั่นจักรยานกัน
ปั่นจักรยานนะ
ทั่วประเทศเลยนะครับในวันเดียวนะครับรวมถึงมีโครงการอะไรครับลดพุง
อ่าโอเค อ่า อ
เคยืได้ยินไหมฮะเคยได้ยินไหมฮะ
ม ครับ
ลดพุงให้กับข้าราชการ
อ่าใช่ใช่
นะครับข้าราชการและรวมถึงโครงการนะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อืม
สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดครับเป็นสิ่งที่ทางภาครัฐนะครับให้การสนับสนุนเนื่องจากเล็งเห็นว่าสุขภาพกาย
ครับ ครับ
เป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องของสุขภาพกายเนี่ย สำคัญคนประเทศที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและสุขภาพใจประเทศแรก
ครับ
ของโลกคือประเทศญี่ปุ่น
อืมครับ
ประเทศญี่ปุ่นเคย
คนญี่ปุ่นอายุ มีผู้สูงอายุเยอะมาก
เยอะครับเยอะครับเหมือนบ้านเรา
ล้น ครับ
แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในการทำงานเขาค่อนข้างซีเรียส
ครับ
ผมเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
มีโอกาสไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับปรากฏว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เวลาทำงานเนี่ยเขาจะทำเต็มเวลาซึ่งก่อนทำงานเนี่ย ทุกบริษัทจะเหมือนกันหมดครับไม่รู้คุณคงชัดเคยเห็นบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยไหมครับ
ครับ
บริษัทญี่ปุ่น
ครับ
ที่เป็นผู้บริหารญี่ปุ่นตอนเช้าเนี่ยพนักงานก่อนจะเขาทำงานต้องทำอะไรก่อน
เต้น
ประมาณนั้นใช่ถูกต้องจะต้องมีการ
ครับ ออกกำลังกายวอร์มยืดเส้นยืดสายอ่า
ถูกต้องครับนั่นเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งครับ
ครับ
แล้วญี่ปุ่นจะมีวัฒนธรรมอีกอย่างครับในการทำงานคืออันดับแรกคุณจะต้องมาถึงที่ทำงานก่อนครึ่งชั่วโมง
เพื่อ
เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าสู่งานเพื่อทำการทบทวนว่างานที่ผ่านมาเมื่อวานคุณทำอะไรไปบ้าง
แล้วคนไทยเรา
นั้นเพราะ
มาสายครึ่งชั่วโมง
ไป คนไทยเราใช่ไหมครับทำงานอยู่สุขุมวิทใช่ไหมครับ
ครับ
110บ้านอยู่
อ่า
คอนโดในซอย
อ่าเอาก็
<laughs> เข้างานกี่โมง
อยู่ใกล้มาช้าอืม
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
จะเป็นอย่างนี้ประจำ
สิ่งที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขามีผลมีงานวิจัย
ครับ ครับ
นะครับจากหลายๆที่
ครับ
บ่งบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียส
อืม
ในงานแล้วก็มีคนที่ ทำงานจนตายหรือที่เขาเรียกว่า
อืม
มีชื่อโรคด้วยเป็นชื่อโรคว่าคาโรชิ
ครับ อืม
คือพวกนี้ทำงานหนักจนตาย
ครับ
คิดคิดเยอะอะ
ครับ
คิดมากจนตาย
เขาเน้นถึงผลงาน
แล้วก็ ใช่ครับนั่นคือเป็นคนญี่ปุ่นในยุคสมัยที่พวกเราเติบโตกันมา
อิทธิพลมาจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับก็คือจะค่อนข้างให้ความสัมพันธ์กับงาน
อืม เพื่อให้ได้คุณภาพงานที่ดี
ใช่แล้วก็เพื่อคุณพอมีความเชื่อว่าการอุทิศตน
ครับ ครับ
นะฮะเพื่องาน
ครับ
การจงรักภักดีต่อองค์กร
ครับ
จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของตัวเราเองเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นในอนาคต
ครับ
ทำงานกันจนตัวตายเลย
ครับ
ดังนั้น สังคม <coughs> ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาบอกเฮ้ยเช้ามาออกกำลังกายหน่อยนะ relax เพราะ
ครับ
ในงานเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสกันอยู่แล้ว
อืมครับ
และอย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยพอเลิกงานไปแล้วจะมีวัฒนธรรมด้านการดื่ม
เดี๋ยวก่อนไปเลิกงาน
อ่า
กลางวันนี่เขามีการนอนงีบ ด้วยป่ะใช่ใช่ที่ญี่ปุ่นป่ะใช่ไหม
เออใช่ครับเห็น ที่ญี่ปุ่นไม่ แน่ใจนะครับถ้าเกิดทางบ้านมีข้อมูลช่วยยืนยันกับเราด้วย
ครับ ที่ว่าต้องพอพักเที่ยงนี่คือให้นอนนะนอนงีบ
นะ เออ ครับ
งีบก่อนแล้วก็ตื่นมาทำงาน
ครับผม
มันจะเหมือนแบบโอ้โหเหมือนแบบตอนเช้าทำงานเลยอะ
เคยได้ ได้ยินเนาะ ใช่เคยได้ยินรู้สึกใน มีในเวียดนามด้วยเขา
ครับผมนี่งีบประจำเที่ยงปุ๊บนี่งีบเลย ไปอีกที4 โมงเย็น
อันนี้งีบงีบส่วนตัวใช่ไหม
<laughs> ตกลงงีบหรือว่าหลับกลางวันนะ
ไม่ ไม่ใช่เป็นนโยบายบริษัทใช่ไหม
หรือเออไม่ใช่ <laughs> เอ้ยหรือไปแอบงีบตอนประมาณสักบ่ายสามดีแต่ไม่ใช่ละ
เอออุ้ย ไม่ได้นะ บ่ายบ่าย
เรารีบเปลี่ยนเรื่องแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องรีบเปลี่ยนเรื่องรีบเปลี่ยนเรื่อง
บ่ายสามที่จริงแล้วมันต้องเริ่มต้นทำงาน
<laughs>
เห็นไหม
เออ
เช้ามาสายฮะ
เอาต่อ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 เอากลางวันงีบกลางวันงีบเอาตอนเย็นยังไงต่ออ่ะ
ต่อต่อ ก็มา ตอนเย็นครับจะมีวัฒนธรรมการ
อ่า
ญี่ปุ่นจะมีวัฒนธรรมการดื่มเขาจะมีในเรื่องของ
ครับ
seniority คือเรื่องของอาวุโส
อืม ครับครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไปกัน3คนใช่ไหม
ครับ
ถ้าไปกัน3คนนะครับ คุณถ้า
ดื่มนี่คือดื่มอะไรฮะ
ดื่มดื่มดื่มสุราครับ
เอออะไรสาเกป่ะใช่ไหม
สาเกญี่ปุ่น
อ่า ครับ
หรือจะเป็นเบียร์อะไรก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันมี
อ่า ที่เป็นแอลกอฮอล์ว่าง่าย
แอลกอฮอล์ผสมครับ
อืมกระตุ้นหน่อย
เขาจะมีวัฒนธรรมการดื่ม
ครับ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเขาอะนะซึ่งเราไปอะไรแตะต้องอะไรเขาไม่ได้
ครับ ครับครับ
ซึ่งถ้าเกิดคุณไปกัน3คน
ครับ
อยู่ในยิ่งถ้าเกิดสามคนนี้อยู่ในระดับ สมมุติผู้อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน
ครับ
เช่น ผู้จัดการนะ
ครับ
ผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการทั่วไป
ครับ
ผู้จัดการฝ่าย
ครับ
ในคืนนั้นครับ
ครับ
การดื่มของคุณจะไม่จบที่ร้านแรก
อื
ถ้าไปสามคนคุณต้องไปสามร้านครับ
ม จบที่ร้าน จบที่ร้านเรา
เพราะเอ้ย <laughs> ที่เกษ
<laughs> ร้านสองร้านหนึ่งร้านสองโอ้โหครบเลยเนี่ยเมืองเดี๋ยว
อ๋อที่เกษตรยกเลิกไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เดี๋ยวกลับมาก่อน
อ่ะสามร้าน
ครับ ครับ
ทำไมต้องไปสามร้านครับ เพราะว่าแต่ละร้านสามคนใช่ไหมจะผลัดกันเป็นเจ้ามือครับ
ครับ
แต่ละร้าน
อืมอ๋อ
จนครบสามร้าน
อืมครับ
จะถึง คุณเวลาดูหนังญี่ปุ่นจะสังเกตไหมฮะเวลา
ครับ
สามีไปงานเลี้ยงกลับบ้านมานี่คือจะเมา
ดูไม่เคยจบสักทีหนังญี่ปุ่น
<laughs> ไม่ เน้นกรอ <laughs> Fast Forward เบอร์ 3นะ
เออ เออทีมงานเข้าใจไหมเข้าใจ เออ
อันนั้นเป็นแบบหนังชีวิตนะหนังชีวิต
แต่ชีวิตแต่ชีวิต
จะสังเกตว่าเนี่ยนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นผู้มีอาวุโสน้อย
ครับ
จะแบบเมาปลิ้นกลับบ้านเลยผมเคยไปที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็เจอวัฒนธรรมประมาณนี้
ครับ อืมครับ
ครับก็คือจะโอ้ เขา น่ากลัวเนาะ น่ากลัวเหมือนกันในเรื่องสุขภาพ
ครับ
จริงถ้าเกิดคุณเป็นคนผู้ที่มีอาวุโสน้อยเนี่ย คุณจะปลิ้นขนาดไหนอ่ะคุณต้องมาโบกแท็กซี่ให้บรรดานายคุณกลับให้เรียบร้อยก่อนคุณถึงจะกลับบ้านได้
อืมวัฒนธรรมเขาดีมาก
ครับเมาไม่ขับครับ
เมาไม่ขับ
นี่แหละครับนี่คือเรื่องเนี่ยดังนั้นมันก็เลยส่งผลถึง แต่ทำไมเศรษฐกิจของญี่ปุ่นถึงเติบโต
อืม
เติบโตได้เป็นอย่างดีเพราะอะไรครับคำเดียวครับความมีวินัย ของคนญี่ปุ่นเขารู้ว่านั่นนี่คือเวลางาน
อืม ครับ ครับ
นี่คือเวลาพักผ่อนแต่ก็คือยังอยู่ภายใต้ของ
ครับ
ประเพณีจารีตที่ถูกสะสมกันมา
ครับ ครับ
เขาไม่ได้กินกันบ่อยๆฮะเขากินกันแบบว่า
ครับ
นานๆทีกินกันผมก็เคยถามเพราะว่า พอดีวันนั้นที่ผมไปดูงานก็ ไปอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยโตเกียว
ครับ
ครับเขาบอกว่าก็1 เดือนก็จะมี2 ครั้ง
ครับ
ไม่สัปดาห์ที่1ก็4ไม่ก็2 3แล้วแต่ของบริษัท
อืม แต่ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นกลุ่มผู้บริหารปะ
แต่ละบริษัท เป็นกลุ่มผู้บริหารครับ
ใช่ไหมกลุ่มผู้บริหาร
แต่ว่าในการดื่มเขาจะมีวัตถุประสงค์นะ
อืม
เขาคือไม่
คนไทยเราเป็นไงฮะ
คนไทยแหละครับก็อยาก
ผู้บริหารก็ดื่มเดือนละครั้งสองครั้งแต่ว่าทางพนักงานนี่แทบทุกวันเลย
โอ้
ตกเย็น
มัน
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกันนะในพูดถึงเรื่องดื่มนะพาผมมายาวเลย
อืม
และอย่างก็ทำการดื่มเขาก็จะไม่เหมือนเราอย่างของเขาเนี่ยก็คือ
ครับ
ถ้ายิ่งอันนี้ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพกายนะ
ครับ อ่าครับครับครับสุขภาพกายตอนนี้เราเริ่มเมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพกาย
<laughs> รู้สึกไปแช่อยู่ที่ดื่มนานแล้ว
นะฮะ จะบอกว่าทำไมคนไทยถึงดื่มเยอะ
อืม ครับ
สังเกตไหมเพื่อนผมมีเพื่อนที่อยู่สวีเดน
ครับ
มาประเทศไทยครั้งเดียวตกใจมาก
ครับ
บอกยูทำไมกินอะไรกันเป็นกลม
ครับ
ของเขาเนี่ยเวลากินคือกินเป็นเหมือนแก้วช็อตไงแม่
ครับ
แก้วช็อตเทปุ๊บกึบกึบกึบของบ้านเรามีทั้งน้ำทั้งโซดา
ครับ ครับ ครับ
มีทั้งโค้ก
อืมครับ
บางสูตรก็มีน้ำแดงโอ้โหผสมกันเละเลยง่ายๆครับบ้านเราร้อนฮะ
ครับ อ
บ้านืเขาอากาศเย็นเขาดื่มเพื่อให้
ม ใช่เขาเพียวๆเลย
เพื่อใช่เพียวๆคือเมาคือเมาอ่ะ
ครับ
เมาคือจบ
อืมครับ
นะครับแล้วดีกรีของที่นู่นน่ะ
ครับดีกรีของเขาอ่อนกว่าดีกรีบ้านเรา
ของสุขภาพ อ่อนกว่าดีกรีบ้านเรา
บ้านเรานี่ 35ดีกรี
โอ้บ้านเราโหดฮะ บ้านเราโหดครับฝรั่งเห็นยังนั่นเลย
ครับ ก็คือสรุปว่า ธุรกิจ ส่งผลให้สุขภาพจิต
นะครับสุขภาพกาย
เครียด เครียด
ครับ
เลยต้องไปดื่ม <laughs> ใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วฮะ
ไม่ใช่แล้ว <laughs> เพื่อให้หายเครียดอะไรเงี้ยใช่ไหม
อันนี้เราพูดเรารู้สึกว่าเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
คนที่ทำบางครั้งเนี่ยเราใช้ชีวิตโดยที่เราไม่ระวัง
ครับ
นะครับก็เลยจะส่งผลต่อสุขภาพกาย
อื
นะ
คือพูดง่ายๆคือที่ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นมาเนี่ยก็คือแค่จะชี้นำว่าในประเทศญี่ปุ่นเขามีวัฒนธรรมบริหารทุกอย่างให้เกิดสมดุลในร่างกาย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คุณจะทำงานหนักอะไรแค่ไหนเช้ามาคุณต้องเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกาย
อ่าใช่
ตอนเที่ยงคุณต้องนอนพักงีบ
ครับ ใช่
แล้วช่วงเย็นคุณก็ relax คือผ่อนคลายสมองด
ครับ อื้
วยการดื่มด้วยการอะไรก็ว่าไปจะร้านหนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไป
ม ก็ว่าไปแต่สุดท้ายคุณต้องมีวินัย
อ่า อ่า
คุณจะเมาแฮงขนาดไหนเช้ามาคุณต้องทำงานไหว
คุณก็ต้องทำงานก็ไปยืดเส้นยืดสายคือทุกอย่างมี
ใช่ครับ
limit คือดูเขาจะเป๊ะคำว่ามีวินัยของเขาคือทุกอย่างเป็นเวลาเป๊ะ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 
ใช่ครับนะ
เขาก็ถึงได้ในสังคมในประเทศของเขาถึงมีการพัฒนาคนพัฒนา product อะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ เพิ่มมากขึ้นเลย
ลักษณะนั้น แต่ผมไม่รู้ว่าประเทศญี่ปุ่นเขาได้ผลิตพวกโทรศัพท์มือถืออะไรขึ้นมาไหม
ส่วนมาก
มีแบรนด์มือถือไหมประเทศญี่ปุ่น
ส่วนมากมีไหมไม่น่าจะมีครับส่วนน่าจะเป็นการส่วนมากจะเป็น
เออก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ
ใช่แต่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีของที่เราคาดไม่ถึงเช่น
ไอ้ชาร์ปนี่ของอะไรชาร์ป
เคยไป ครับของญี่ปุ่น
เออเคยเห็นยี่ห้อชาร์ปมือถือยี่ห้อชาร์ปเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับเออผมไม่เคยเห็นนะนี่ความรู้ใหม่ของผมนะแต่สังเกตไหมครับญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเจ้าพ่อทางด้านอ
ครับ
c เซสซอรี่
อ่าครับ
อุปกรณ์เล็กๆพวงกุญแจ
ครับ
อะไรนะแล้วก็ที่แขวน
ครับ
ที่แขวนของที่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะๆคือของที่เราคาดไม่ถึงอ่ะ
ครับ
คุณสามารถไปหาได้ในร้านญี่ปุ่นซึ่งมีหลายๆร้านเนาะ
ก็อาจจะเป็นเหมือนพวกอะไหล่หรืออะไรต่างๆจะอยู่ใน
อ่าใช่
ญี่ปุ่นที่เขาผลิตอะไรอย่างนั้น
อืมใช่ครับ
โรงงานอาจจะเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่
สั่งจากญี่ปุ่น
ซึ่งมาจากใช่
พวกนี้เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ครับ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมในบ้านเรามากนะ
ครับ
เยอะมีตอนนี้มีหลายแบรนด์เลยเพราะส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในชีวิต
ครับ
ลองไปดูครับในบ้านเรา
ครับ
เออมีหลายแบรนด์แต่ส่วนมากคุณจะสังเกตได้ง่ายครับว่าไหนมาจากญี่ปุ่นเขาจะเขียนว่าราคา
ครับ อืม
เขาจะเขียนที่ราคาว่าทุกอย่างราคานี้
อ่าครับ
นะร้านประมาณนั่นแหละครับเข้าไปได้เลยทุกอย่างราคา
อืม
เช่นสมมติทุกอย่างราคา35 บาท
พวกนี้ญี่ปุ่นเหรอไม่ใช่จีนเหรอ
จีนจีนครับแต่ว่าหน้าร้านไปญี่ปุ่น
อ๋อ
หน้าแบรนด์ไปญี่ปุ่นครับ
ครับอืมครับ
แต่ว่าสินค้าข้างในเนี่ย
ครับ
ถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยสอดไส้เกิน90%
เออใช่ใช่ใช่แต่พูดถึงคุณภาพเขาก็ดีด้วยนะพูดถึงนะคุณภาพสินค้าของเขาอะนะ
ครับแต่ ก็ยังคงมีสินค้าที่มาจากญี่ปุ่นเป็นลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นนะอาจจะแบบผลิตในเพื่อนบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ
อาจจะผลิตอยู่ถึงที่จีนแล้วก็ผลิตอยู่ที่เวียดนาม
ครับ
ก็หลายที่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
เดี๋ยววนกลับมาในเรื่องของเทคโนโลยีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีเราพูดถึงที่ญี่ปุ่น
อืม
ก็คือ ถ้าพูดถึงณปัจจุบัน อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าต่างๆคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกหม้อหุงข้าวเมื่อกี้พูดถึงชาร์ป
ครับ อืม
อ่า คือหม้อหุงข้าวใช่ไหมหม้อหุงข้าวชาร์ปใช่ไหม
มีหม้อหุงข้าวมีโทรทัศน์ครับ
เออสมัยก่อนใช่ไหม เอออะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยว
มีวิทยุอ่า
เราไปขอเก็บค่าโฆษณาทีหลัง <laughs> ก็คือพูดง่ายๆหม้อหุงข้าวสมัยก่อนเป็นเตาถ่านก็ต้องมานั่งพัดพอ
<laughs> อ่าใช่ครับอืม
ไฟฟ้าปุ๊บมันก็เสียบปลั๊กเนาะก็คือเรียกว่าอำนวยความสะดวกเนาะตอนนี้พออำนวยความสะดวกในยุคปัจจุบันก็คือมือถือโทรศัพท์ละ
ครับ อืม อืมใช่ครับ
ผมก็คือเหมือนเป็นเทคนิคว่ามันคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวก
อืม
สมมุติถ้า เราอยากจะติดต่อหาใครเราหยิบโทรศัพท์นี้ขึ้นมาแล้วก็โทรสมัยก่อนต้องเขียนจดหมาย
อืม อืม ครับใช่
ใช่ไหมฮะ
กว่าจะถึง
กว่าจะถึง
อุ้ยทันไหม
เมื่อก่อนยังไม่มีสมาร์ทโฟน
ทัน เอ้ยก่อน
ก็ส่งอีเมล
จดหมายสมัยก่อนนี่ส่งจดหมายเฉยๆไม่ได้นะ คุณจะต้องมีแป้งด้วย
ไม่ได้
<laughs> เคาะ เข้าไปในซองจดหมาย
อ๋อ ใช่ใช่ให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึง
ใช่ไหม ใช่ก่อน
รุ่นไหนแล้วเนี่ย
ก่อน <laughs> แล้วสมัยก่อนก่อนส่งจดหมายนี่
อืม
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ครับ
ขึ้นต้นและลงท้ายคุณต้องมีความรู้ทางด้านภาษาศาสตร์นะ
โอ้โหอันนั้นอะไร
ใช่ไหมยิ้มก่อนเปิดเลยนะอารมณ์บรรเจิดก่อนอ่าน
อ่า
อะไรประมาณนี้ฮะ
เกิดไม่ทันละ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้พอสมัยนี้ปุ๊บเนี่ยพอเป็นจดหมายก็เป็นอีเมล
ไม่ทันเหรอครับ <laughs> อ่า อ่า
แล้วพอรุ่นนี้ปุ๊บเป็นมือถือละมือถือเป็นสมาร์ทโฟนละ
ใช่ ดังนั้นใช่
แล้วก็แชท โทรหากัน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่มีละจดหมายแทบไม่มีส่งละ
ไม่มีนะครับสคสก็ตายไปแล้วครับ
แต่คราวนี้มันจะกลายเป็นว่าคือคนบางคนพอเกิดมาในยุคนี้หรือว่าไม่รู้ผมมองว่าไม่รู้เท่าทันนะ
อืม ครับ
คือกลายเป็นว่าแทนที่จะมันเป็นเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะกลายเป็นว่าขัดความสะดวกเรานะ
อืม
จริงไหมเคยผมที่คิดว่าทุกคนคงเคยอ่ะ หยิบโทรศัพท์มาโอ้โหโทรเข้ามาหลายสายเลย
เพียบ
โทรกลับไปโอ้โหหูชาเลย
ใช่
ทำไมไม่รับสายทำไมไม่อ่านไลน์ทำไมไม่นู่นไม่นี่
เออ นี่แหละครับ ใช่
จากอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเป็นขัดความสะดวกเราเลยไปเลยซะอย่างนั้นเลย
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของในเรื่อง
อืม
ของสุขภาพใจฮะ
อืมครับ
การมีอุปกรณ์เหล่านี้ครับมันจะช่วยในเรื่องของจิตใจได้ตรงไหนครับ
ครับ ครับ
หนึ่งนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมฮะ จะทำงาน จะทำวิจัยสักเรื่องเฮ้ยทำยังไงดีโอ้หยิบขึ้นมาครับกดเข้าหา
ครับ ครับ
เว็บอากู search เรื่องที่จะทำวิจัย
อันนี้อำนวยความสะดวก อันนี้อำนวยความสะดวก
นะครับทำให้ใจชื่นบานและอีกอย่างครับอีกหนึ่งโปรแกรมครับวิดีโอคอลครับ
ครับ อืมครับ
อย่างผมเนี่ยมีลูกสาวอายุ1 ขวบ 1 เดือน
ครับ
นะฮะตอนนี้ผู้สูงอายุที่บ้านผมทุกท่านเลยครับ
ครับ
คือที่ผ่านมาไม่เคยเรียกร้องฮะว่าขอสมาร์ทโฟน
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ขอสมาร์ทโฟนครับ
ครับ
เพื่อที่ทำอะไรครับเพื่อที่จะ ขอให้เห็นหลานนอนก็ยังดี เนี่ย
อันนี้คือใช้ในทางบวกไง
นี่คือช่วยในเรื่องของสุขภาพใจด้วยนะสุขภาพกายสุขภาพใจ
รอ
ต้องมาพร้อมกันครับ
รอคนสำคัญไลน์มาหา ใช่ไหม
คนสำคัญ
ส่งติ๊กเกอร์มาปิ๊ง
รอคนสำคัญรายงานตัวหรือเปล่าครับ เพราะสมัยนี้วิดีโอมันเป็นวิดีโอคอลใช่ไหมฮะ
ใช่
เวลาเปิดปุ๊บอ้าวโอเคคนมาเสร็จเอาคุณอยู่ที่ไหน
อืม
เรียบร้อยเปิดวิดีโอคอลปุ๊บข้างหลังนี่ กลายเป็นตึก
วิดีโอคอลนี่เป็นเรื่องอำนวยความสะดวกหรือขัดความสะดวกกันนะเนี่ย
อำนวยความสะดวกให้คุณภรรยา
<laughs> อำนวยความสะดวกให้อีกฝั่งหนึ่งนะ
ในการทำการตรวจสอบนะคุณ
ในการตรวจสอบเอามาใช้ในเรื่องของการตรวจสอบ
ทำการตรวจสอบ ใช่นั่นเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะเป็นสุขภาพใจอย่างหนึ่งของภรรยา
อืม ครับ อืมครับ
แล้ว
แต่ก็จริงนะแต่ก็จริงนะ
จริงฮะจริงครับอย่างโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้เราไม่โฆษณานะ
ครับ
ใช่เป็น GPS ครับ
ครับ
สามารถหาตำแหน่งของเราได้ครับ
อ่าครับครับ
นะครับก็ผมเชื่อว่าพอพูดถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าชื่ออะไร <laughs> ไป search หาเอานะครับองค์ความรู้นี้มีทั่วไป
อืมครับ
นะครับซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ที่ไม่ต้องห่วงนี่คือถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพอมาถ้ามาวนตรงเนี้ยมันคือถ้าเราเอาไปใช้ในเชิงบวกเนี่ยมันก็คืออำนวยความสะดวกนะ
อืม อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเอามาใช้ในเชิงลบเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจละอย่างที่ผมพูดถึงอะ
อืม อืม
ถ้าเรามานั่งยึดติดกับสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย
ครับ
เมื่อไหร่เขาจะโทรมา
อืม
ใช่ไหมเฮ้ยโทรมาทำไมไม่รับสาย
อืม
เกิดความหงุดหงิดอีกจากความกังวลกลายเป็นว่าเริ่มความหงุดหงิดอีก
ครับ อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะอันเนี้ยผมเลยอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเราอยู่เนี่ย
ครับ
ให้ท่านได้แยกแยะว่าระหว่างอุปกรณ์อำนวยความสะดวก กับขัด อุปกรณ์ขัดความสะดวก เทคโนโลยีที่เรามาใช้เนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำยังไง
อืมใช่
เอาไปใช้ในเชิงลบทำยังไง
อืมได้
นะครับ เอาโทรศัพท์มือถือมาให้ลูกใช้
อืม
แทนที่ลูกจะมา search ค้นหาข้อมูลบน Google กลับไปเล่นเกม
อืม เออฮะ
ติดเกม
ใช่ไหมอืม
เพ่งมากๆจนสายตาสั้นตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10 ขวบอะไรเงี้ย
อืมใช่ ส่วนคุณพ่อก็เปิดพรฮับ
ไม่ใช่ละ
<laughs>
ใช่ไหมฮะโอ้โหมันซึ่งมันไม่ใช่อันนั้น
ครับ <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ค่อยได้ยิน นะครับรายการเราเหมือนรายการสดฮะไม่เป็นไรไม่ต้องเซ็นเซอร์ตัดออกอย่างเดียวเลย
ดูดเสียงเอาก็ได้ดูดเสียงเอา
<laughs> นะครับโอเคในช่วงท้ายเนี่ยเรามาพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเพราะนั้นเราพยายามจะทำให้โทรศัพท์มือถือหรือเทคโนโลยีบนสมาร์ทโฟนให้เกิดประโยชน์
ครับ อ่าใช่
จากเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ก็คือเราจะใช้เพจ
ครับ
Facebook เราตั้งเพจ Facebook ชื่อว่าเพจสำเร็จความสุข
สำเร็จความสุขครับ
นะครับสำเร็จความสุขนะ <laughs> ซึ่งนั้นจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับอ่านแล้วรู้สึกได้กำลังใจเป็นข้อคิดหลายๆอย่างนะครับที่เอาไปประยุกต์ใช้
<laughs> อืมครับ เป็นสุขภาพใจ
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับจะมีคำครับ
พูดถึงเนี่ยก็คือว่าอย่าคิดว่า อย่าคิดต่อว่าคนอื่นถ้ายังไม่ได้ดูตัวเองเพราะหลายๆครั้งคุณคือต้นเหตุ
อืมอันนี้
โหอันนี้โดนผมว่าโดนไหมโดนหลายคนนะ
อันนี้ ผมว่าจะโดนพวกนายๆทั้งหลายฮะ <laughs> ที่เป็นหัวหน้างาน
เฮ้ย
อะไร
เคยไหมแบบว่า ด่าใครจังเลยเนี่ย
อืม ผมเองครับ
ไม่ดูตัวเองเลยอะไรเงี้ย
ผมเองเคยมีประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษาให้
ครับ
กับบริษัทนะครับในเรื่องของด้านการจัดการ
ครับครับ ครับ
เชื่อไหมครับผมจากประสบการณ์ผมนะจากประสบการณ์ผมเองนะ
ครับ ครับ
ผมให้70%
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นจากงานเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากผู้บริหาร
ครับ
คือบางครั้งผู้บริหารเนี่ยอาจจะมีความคาดหวัง
ครับ
ว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ย
ครับ
ลูกน้องจะได้ เข้าใจเต็มร้อย
อืม ครับ
โดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ
ครับครับ
ซึ่งบอกตรงๆฮะเด็กในเด็กเด็กณวันนี้
ครับ
Gen Y เนี่ย
ครับ
ทักษะในการฟังเนี่ยลดลง
อืมครับผมในการ
นะทักษะในการฟัง
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ลดลงแล้วก็เดี๋ยวนี้จะสังเกตได้ง่ายๆครับเด็กเวลาบรีฟงานเนี่ยอย่างรุ่นเราเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ
กระดาษนายเรียกปุ๊บพบปุ๊บอันดับแรกต้องทำอะไรครับหาอะไรครับ
ครับ
กระดาษ
หากระดาษ
ปากกา
ครับ
เด็กรุ่นนี้ครับมือถือเครื่องเดียวครับ
ใช่
นายบรีฟงานปุ๊บทำอะไรครับมีอยู่สองอย่างแอบอัดเสียง
ครับ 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 ครับก็ไม่ได้ไปเปิดฟังหรอก
อ่า ใช่ไหม
อ่านไปก่อนอุ่นใจ
เหมือนเวลาไปจัดงานสัมมนาใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหตั้งใจจดวิทยากรเหลือเกินเอกสารขอ
ครับ
จบงานสัมมนาผมถามคำเดียวครับ
ครับ
เอาไปอ่านต่อแล้วไปเก็บครับ
เอาไปเก็บอย่างนั้นก็เก็บไปเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะใช้งานวันไหนเดี๋ยวค่อยเอามานะครับเนี่ยณวันนี้เป็นแบบนี้ครับ
ครับมันมีมุมหนึ่งคือพอได้ยินคำนี้มาเนี่ยคือพูดง่ายว่าในคำพูดเมื่อสักครู่เนี่ยอย่าคิดต่อว่าคนอื่นอย่าคิดต่อว่าคนอื่นถ้ายังไม่ได้ดูตัวเอง หมายความว่าจริงๆในมุมมองเนี่ยคนที่ต่อว่าถ้ากรณีเมื่อกี้ยังเป็นเจ้านายในการต่อว่าคนอื่นเนี่ย
อืม
คือในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นรุ่นน้องหรือเป็นพนักงานที่ถูกเจ้านายต่อว่ามาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องไปสวนกลับแล้วครับ มันเป็นไปได้อยู่แล้วที่เจ้านายเขาผิดพลาดมาแล้วไง
ครับ
เขาเคยพลาดเขาเลยรู้ว่าสิ่งที่เขาพลาดมาเขาไม่อยากให้ลูกน้องเขาทำมันก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะอันนี้คิดในเชิงบวกโอ้ถ้าคุณเข้าใจงี้คุณก็ต้องฟังเขาเถอะคุณไม่ต้องไปลองผิดแค่นั้นเองเพราะเจ้านายคุณผิดมาแล้ว
อืมใช่ไหมฮะ ใช่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
อีกมุมหนึ่งก็คือ
อืมดีคิดแบบนี้สบายใจ
คน สบายใจเพราะว่าถ้าเขาไม่ผิดมาก่อนน่ะเขาจะเอาอะไรมาสอนเอง ใช่ไหม
เออเนาะ
คราวนี้ในอีกมุมหนึ่งคนที่กำลังจะพูดออกไปเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเขามีตั้งสติได้เขาย้อนกลับมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเริ่มต้นผิดที่เรา
อืม
ถูกไหมฮะก่อนที่เราจะพูดออกไปหรือจะต่อว่าใครเนี่ย
ใช่ ครับ
ถ้าเราย้อนกลับมาว่าเฮ้ย มันอาจจะเริ่มต้นที่เราเว้ย
อืม
ถ้าเป็นผู้นำระหว่างผู้นำผู้จัดการต่างตรงที่ว่าถ้าผู้นำจะย้อนกลับมาแล้วมองว่าเฮ้ยงั้นเรากลับไปแก้ไขที่ตัวเองก่อน
อืม เออครับ
นะแล้วก็ลองมาทำให้ ลูกน้องทีมงานเห็นว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงและแก้ไขและเราเคยพลาดมายังไงชัดเจนไปเลยเนี่ยผมเคยพลาดมา
อืม ครับ
คุณอย่าพลาดเหมือนอย่างผมแล้วกัน สิ่งที่คุณทำพลาดกันอยู่เนี่ยผมเคยพลาดมาแล้วไอ้คำนี้มันจะไม่มีเลยตัวเองก็เคยพลาดมา
ครับ
ถูกไหม
ซึ่งก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนเนาะใช่ไหมถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็ต้องคุยกัน
ใช่
ของเหตุเพราะว่าผมเชื่อว่า
ใช่
ทุกคนที่เป็นเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ไม่อยากให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ย
ใช่
ไม่ดีหรอก
และส่วนใหญ่ทุกคนก็เคยพลาดมาแล้วแล้วก็ไม่อยากให้ทีมงานหรือลูกน้องทำพลาดอีก
ใช่ครับ ใช่สัมภาษณ์อีกเนาะ
เพราะฉะนั้น เวลาเราโดนนายเขาด่ามายังไม่ต้องไปสวนกลับ
ครับ
ถ้าคิดอย่างนี้ได้สบายใจ
อืมใช่
คิดอย่างนี้ได้ก็มีความสุข
ดีความสุขครับ
นี่คือสูตรสำเร็จความ
สุข <laughs> โอ้เกือบ
<laughs> โอเคโอเควันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันต่อไปใน
<laughs> ครับ
EP 4ครับผมครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ